สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับอันนี้ก็เป็นเทปแรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้สุขสดใสในดวงจิตขอให้คิดสิ่งใดได้สมหวังพรใดๆในล่ามาประดังให้สุขสันต์สุขสมพิลมเทินนะครับด้วยความปรารถนาดีจากรายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับวันนี้เปิดศักราชใหม่เรื่องราวของคุยกับหมอสวนดอกว่าเรื่องราวของดนตรีบำบัดนะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักริดกล้าผจญครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีผู้ดำเนินรายการร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับนางสาวเชียงใหม่ปีห้าหนึ่งพยาบาลประจำการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มช คุณสวรักษ์พรหมสอนครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ถือว่าวันนี้เป็น ตอนแรกของคุยกับหมอสวนดอกประจำปีห้าสามแล้วก็เริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีกับเรื่องราวของดนตรีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับท่านอาจารย์ในฐานะหัวภาคในหัวหน้าหัวหน้าภาควิชาครับก็เป็น
หัวหน้าภาควิชา
เหมือนดำริเรื่องนี้มาหรือเปล่าอาจารย์ครับ
คือแนวคิดของเราเนี่ยตอนแรกเราเริ่มเป็นกลุ่มดนตรี ภายในภาควิชาก่อน
ครับ
เนื่องจากว่ามีคณาจารย์ในภาควิชาที่สามารถเล่นดนตรีได้
ครับ
อืม
ครับเสร็จแล้วเราก็มีแนวคิดอีกว่าเราน่าจะหาวิธีบำบัดใหม่ๆให้กับผู้ป่วย นะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
นะครับด้วยด้วยบริบทของภาควิชาแล้วก็ แนวคิดนี้ก็เลยรวมกันมาเป็นกลุ่มดนตรีบำบัด ซึ่งต่อมาก็ได้รับความร่วมมือจาก องค์กรนอกคณะแพทยศาสตร์ด้วยครับ
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คงจะมาเรียนถามเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีผู้ร่วมรับโทรศัพท์ จากท่านผู้ชมทางบ้านสองท่านด้วยกันนะครับจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับท่านแรกนะครับนักกายภาพบำบัดครับคุณวิลาสินีดวงอาทิตย์ครับ ครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นนักกิจกรรมบำบัดนะครับคุณอรุโนไทยพรหมจักรครับ ครับท่านผู้ชมสามารถจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเรื่องราวของดนตรีบำบัดได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้า นะครับตลอดช่วงรายการในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต่อเนื่องครับคุณ
กลับมาต่อเนื่องกันต่อในในเรื่องของดนตรีบำบัดค่ะอาจารย์ขอถามอีกนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของดนตรีบำบัดแล้วจริงๆแล้วคืออะไรคะอาจารย์
ดนตรีบำบัดนี้คือศาสตร์ในการใช้ดนตรีในการบำบัดรักษา ผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับหรือผู้พิการรวมทั้งคนปกติด้วย นะ
อืมค่ะ
จะเป็นการฟังเพลงร้องเพลงการขยับร่างกายประกอบเสียงเพลง
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นการเล่นเครื่องดนตรีเหล่านี้รวมรวมๆแล้วก็เป็นการใช้ดนตรีบำบัดครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยก็จะมีตั้งแต่ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาต
อืม ครับ
นะเป็นผู้ป่วยที่มีความพิการทางการมองเห็น นะมีความพิการทางระบบหายใจหรือว่าอาจจะเป็นระบบไหลเวียนโลหิต
อืม
ครับ
หรือมีโรคเรื้อรังต่างๆ
ค่ะ
นะครับ
คือโดยปกติในส่วนของมหาราชนครเชียงใหม่เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ป่วยที่เข้าไปอยู่ในหอผู้ป่วยต่างๆจะต้องมีการฟื้นฟูสภาพใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากรักษาหลักๆหายแล้วใช่
ก็หลังจากรักษาใช่ครับ
ครับก็คือองค์ประกอบของทางภาควิชาก็คือหน้าที่หลักๆจะเป็นส่วนของการบำบัด
ไหมคะ
การฟื้นฟูซึ่งอันนี้เป็นเป็น
ฟื้นฟู
วัตถุประสงค์ของภาควิชาอยู่แล้วครับ
ครับ เพราะฉะนั้นดนตรีก็เป็นแขนงหนึ่งนะครับ
ซึ่งน่าจะไปด้วยกันได้ครับ
ครับคราวนี้เห็นว่าโครงการกลุ่มดนตรีบำบัดเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูเท่านั้น
ครับ
กลุ่มที่เข้ามาร่วมเป็นกลุ่มดนตรีบำบัดเนี่ยมีที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มีอาจารย์จากภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ครับ
มีอาจารย์ จากวิทยาลัยดุริยศิลป์มหาวิทยาลัยพายัพ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีอาจารย์จากสาขาวิทยาสาขาจิตวิทยา
อืม
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม ก็มาจากหลายภาคส่วนด้วยกัน
ตั้ง ครับก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็มา ร่วม
ก่อตั้ง
สร้างก่อตั้ง
ครับ
นะแนวคิดแล้วก็ใช้โปรแกรมร่วมกันในการที่จะบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยรวมทั้งโปรแกรมที่จะฝึก
อืม
ในการที่จะให้ผู้ป่วยหรือว่าเด็กที่พิการเนี่ยร่วมแสดง ด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก่อตั้งนานหรือยังอาจารย์ครับ
ปีหนึ่งแล้วครับ
หนึ่งปีแล้วนะครับจริงๆเรามีภาพประกอบที่จะมาร่วมในในรายการนี้ด้วยนะครับทีมงานอาจจะปล่อยภาพประกอบเพื่อที่จะท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า
หนึ่งปี
บริบทหรือแนวคิดต่างๆของทางทางดนตรีบำบัดเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะเนื่องจากเราใช้ดนตรีในการบำบัดค่ะอาจารย์และดนตรีแต่ละประเภทเนี่ยค่ะมีผลต่อร่างกายอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ในส่วนของร่างกายเนี่ยดนตรีสามารถใช้เพื่อ ลดความถ้าเป็นร่างกายก็คือใช้กระตุ้นร่างกายในส่วนต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นอาการเกร็งการใช้ดนตรีบางประเภทก็อาจจะช่วยเพิ่มการขยับ เคลื่อนไหวนะครับข้อต่อเพื่อ ต่อต้านกับอาการเกร็งนั้นนะครับถ้ามีอาการอ่อนแรงก็อาจจะเน้นไปที่จังหวะที่สนุกสนาน
ครับ
นะครับพยายามให้ผู้ป่วยได้ใช้กล้ามเนื้อ อย่างเหมาะสมนะครับโดยที่นักดนตรีบำบัด นักกิจกรรมบำบัดหรือนักกายภาพบำบัดจะเป็นคนออกแบบโปรแกรมสำหรับ
ค่ะ
ผู้ป่วยรายนั้นเช่นถ้าต้องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่เราก็อาจจะให้เขาตบมือเหนือศีรษะ
อื
นะครับ
ม
อืม
ในกลุ่มที่เป็นเด็ก สมองพิการอาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวเหล่านี้เราก็อาจจะมีโปรแกรมให้เขา เล่นเครื่องประกอบจังหวะเช่นการเคาะการเล่น
ค่ะ
เครื่องตีบางชนิดนะครับซึ่งต้องมีการโยกตัวตีหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งก็จะเป็น ก็พูดง่ายๆคือว่าดนตรีบำบัดเนี่ยเราสามารถจะออกแบบสำหรับผู้ป่วยในแต่ละรายได้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบความถนัด แล้วก็พยาธิสภาพของผู้ป่วยรายนั้นๆครับ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอวัยวะไหน สมมติว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องแขนก็หลอกล่อให้ใช้แขนมากขึ้น แต่ว่าให้เบี่ยงเบนความสนใจไปสนใจดนตรีแต่ก็มีผลให้ใช้แขนมากขึ้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับบาง ครับบางครั้งเราจะพยายามให้ผู้ป่วยหรือผู้พิการไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังถูกรักษา
อืม อ
แต่นั่นคือเขา
อืมื
ม
กำลังเล่นดนตรี นะครับ
อืมก็เพลิดเพลินไปด้วย
ก็คือการเล่นดนตรีการใช้ทั้ง เห็นเห็นคุยกันก่อนหน้านี้ว่ามีลักษณะของการใช้เหมือนปากเป่าพวกฟลุต
ครับ
นะฮะใช้แขนใช้ขาอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยอันนี้ก็จะจะช่วยเหมือนทำให้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
กระบังลม
ฟื้นคืนชีพได้ไว
อืม
ครับก็คืออย่างอย่างผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการหายใจเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะออกแบบตัวโน้ตที่ ให้มีความยาวของตัวโน้ตมากเป็นพิเศษ
อืม
อืม
ดังนั้นเวลา ผู้ป่วยเป่า mouth organ หรือว่าเมโลเดียนหรือว่าเป็นขลุ่ย
ค่ะ
ครับ
พวกนี้เขาก็จะต้องหายใจเข้า ลึกหน่อยเพื่อจะได้ให้ลมหายใจออกตอนเป่า
ครับ
โน้ตเพลงเนี่ยยาวเพียงพอใช่ครับ
ยาวมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นในส่วนของร่างกายนะครับคราวนี้ตะกี้เห็นอาจารย์บอกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มารับการรักษาเนี่ยนะฮะ
ร่างกายค่ะ
ภาวะจิตใจก็จะเหมือนเหมือนเครียดเหมือนวิตกกังวลเหมือนห่อเหี่ยว คราวนี้ดนตรีบำบัดเนี่ยไปช่วยในส่วนของจิตใจได้ยังไงอาจารย์ครับ
ครับ ดนตรีสามารถใช้ทั้งกระตุ้นนะครับหรือว่าอาจจะอาจบางแต่บางครั้งก็อาจจะเป็นโทษได้นะครับถ้าใช้ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
การการฟังดนตรีเนี่ยจะช่วยให้เกิดความผ่อนคลายโดยทั่วๆไปนะครับ
ครับ
จะทำให้มีจิตใจและอารมณ์ที่ผ่องใสเบิกบาน
ครับ
นะครับแล้วการฟังดนตรีในแนวที่ตัวเองชอบเนี่ยเมื่อเกิดความชอบขึ้นก็จะเกิดการหลั่งสารแห่งความสุขหรือเอนโดรฟินมา
อืมเอนโดรฟิน
ครับ
ครับ
อย่างคนที่อารมณ์เศร้าเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าน่าจะเลือกเพลงที่เริ่มต้นแล้วเศร้าแต่ตอนท้ายเพลงเนี่ยมีลักษณะคือเปลี่ยนอารมณ์เป็นร่าเริงเบิกบาน
อืม สดใส
สดใส
ครับ
นะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างเพลงก็เช่นเธอผู้ไม่แพ้อย่างเงี้ยของของเบิร์ดธงชัย
อ๋อ เหมือนให้กำลังใจ
คือตอนแรกก็
อืม
ครับ
ก็ก็อาจจะต้องจูนอารมณ์ให้เข้ากันก่อนระหว่าง
ครับ
ผู้ป่วยกับเพลงหลังจากนั้นค่อยๆปรับอารมณ์
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการบำบัดทางด้านจิตใจโดยทั่วไปนะครับ
ครับ อันนี้อย่างที่ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ อ่า
อันนี้เป็น เด็กที่ โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่นะครับ ก็มาฝึกซ้อมที่ห้องดนตรีบำบัดที่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู
อื
ค่ะ
ม
เรามีห้องสำหรับฝึกซ้อม ก็ โดยทั่วๆไป เราจะฝึกซ้อมกันทุกเดือน
ครับ
นะครับอาจจะสองครั้งต่อเดือน
อ๋อดูน้องเขา
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นอกจากการบำบัดแล้วนี่เรายังฝึกเด็ก เพื่อการแสดงด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเด็กเขามีศักยภาพในการที่จะแสดง
อ๋อ ครับ
เด็กเด็กเหล่านี้จะมีความสุขมากนะครับถ้าได้แสดงต่อหน้าสาธารณชนเพราะเขาจะรู้สึกว่า อย่างอย่างเด็กคนนี้เขาขยับแขนไม่ได้ขยับขาไม่ได้
ครับ
แต่เขาสามารถร้องเพลงแล้วใช้ปากเนี่ย
อื ม
ซึ่งอย่างที่ท่านอาจจะเห็นเมื่อสักครู่นะครับในการเล่น
ครับ
เล่นคีย์บอร์ด นะครับซึ่งเขาจะมีความสุขมากเมื่อบรรเลงด้วยปาก
อืมครับ ครับ
อืม
อืม
อื
อืม
ม
ในการฝึกนี้เราจะใช้ เทคนิคคือจะใช้สีแทนตัวโน้ต
ครับ
นะครับอย่างเช่น โน้ตตัวโดเราก็ใช้สีแดง
ครับ
แล้วก็แปะ สติกเกอร์ไว้บนคีย์บอร์ด ตัวเรก็จะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เสร็จแล้วที่ชาร์ตมันก็จะมี สีต่างๆอยู่บนโปสเตอร์แล้วนักบำบัดนี่เขาก็จะทำหน้าที่ชี้
อืม อื
นะครับ อย่างเห็น
ม
โปสเตอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับจะมีสีต่างๆอันนั้นคือโน้ตเพลงนะครับ
ตัวโน้ตหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นั่นคือเป็นหนึ่งเพลงนะครับ
อันนี้ท่านท่านคณบดีคณะ
อ๋อ
อันนี้มาร่วมแจมด้วย
แพทย์เนี่ย มาร่วมแจมด้วยนะฮะ
ครับใน อันนี้กำลังจะแสดง
อืม
ในงาน
คือ คือฟังดูเหมือนการรวมกลุ่มเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มเพื่อแสดง
เพื่อแสดงครับ
ถึง ถึงว่า เอ่อ คนที่มีความพิการสามารถที่จะเล่น เล่นดนตรีได้เล่นร่วมกันได้
เล่นร่วม ครับและร่วมกับคนที่ไม่พิการ
ครับ
ครับ
อืม ในหลายๆกิจกรรมที่ทางคณะแพทยศาสตร์จัดก็ได้มีกลุ่มดนตรีบำบัดเนี่ยไปร่วมใน ในการแสดงต่างๆเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมานะครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นการประเมินนะครับ
ครับ
ว่า เด็ก คนไหนควรจะเล่นเครื่องดนตรีชนิดไหน
อื
อื
เรามีการประเมินด้วยเพราะว่าเด็กบางคนอาจจะมีความพิการ
ครับ
มากจนกระทั่งไม่สามารถจะใช้มือได้
ครับ
นะครับก็อาจจะต้องใช้แขนแล้วก็เป็นเครื่องเคาะ
ครับ
นะครับเด็กคนที่มีนิ้วยังสามารถเคลื่อนไหวได้ดีพอสมควรไม่เกร็งมากเราก็จะให้เล่นพวกคีย์บอร์ดหรือเมโลเดียนนะครับ
อันนี้จะเป็นที่โรงแรม ดี เอ็ม Place นะฮะนี่ก็เป็น
ครับการประชุมวิชาการ
ครับ
ห้าสิบปีคณะแพทยศาสตร์
ก็เข้าร่วมหลากหลายกิจกรรมด้วยกันท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่นะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับคุณวิลาสินีและคุณอรุโนไทยจากเวชศาสตร์ฟื้นฟูรอรับโทรศัพท์อยู่นะครับในส่วนของการเล่นดนตรีดนตรีบำบัดเนี่ยนะอาจารย์ครับ จิตใจร่างกายทราบกันไปละนะฮะคราวนี้ในส่วนของการบำบัดเนี่ยนะฮะ ผู้ใดใครกันคือคนที่จะมาเป็นผู้รับการบำบัดนี้ฮะอาจารย์
ครับช่วงเริ่มต้นนี้เราจะเริ่มที่ ผู้ป่วยของ ตึก เวชศาสตร์ฟื้นฟูก่อน
ครับ
นะครับตึกฟื้นฟูสภาพนะครับ
ครับ
จะยังไม่ได้เปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วยนอก
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ก็แต่ในอนาคตไม่แน่เราอาจจะมีส่วนของการบริการผู้ป่วยนอกด้วย
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ อัมพาต
อืม
หรือว่าอ่อนแรงจาก
ครับ
การบาดเจ็บไขสันหลัง
ครับ
ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บของสมอง
ครับ
นะครับ เราจะมีการสกรีนก่อนโดยนักกิจกรรมบำบัดหรือนักกายภาพบำบัดนะครับว่า
ครับ
เหมาะสมไหมที่จะเข้าโปรแกรมดนตรีบำบัดหลังจากนั้นก็จะมีการสอบถามความ ความต้องการในการที่จะฝึกหรือไม่เราเราเราไม่ได้บังคับนะครับ
อืม
เราใช้ความสมัครใจ นะครับ
ก็คือ
ค่ะอาจารย์แล้วเขาจะทำกิจกรรมบำบัดเนี่ยค่ะเราจะทำในลักษณะอย่างไรบ้างใช้กิจกรรมไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็มีตั้งแต่การเล่นคีย์บอร์ดอย่างเมื่อกี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการใช้ตัวโน้ตแทนตัวสีแทนตัวโน้ตนะครับ
อืม
แล้วก็มีการร้องเพลง
ครับ
นะครับผู้ป่วยบางคนอาจจะเล่นกีตาร์ได้หรือเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่นได้ทั้งไทยและสากลเราก็
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ให้ร่วม
ครับ
ร่วมบรรเลงด้วยกัน ครับ
อันนี้เป็นกิจกรรม เค เอ็ม Day นะครับเป็นนวัตกรรม เมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ครับ
ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
อันนี้เป็นนับเป็นการเปิดตัวครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกกับคณะแพทย์ด้วย
อันนี้ครั้งแรกของกลุ่มเลยหรือเปล่าอาจารย์
ของกลุ่ม
ครับที่ที่แสดงครับ
ครับ คือหลายๆหน่วยงานที่มารวมกันนี่ก็คือเพื่อที่จะเป็นการแสดง
ครับ
นะแต่ในส่วนของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเองเนี่ยเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย
ฟื้นฟูสภาพ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
จริงๆภาควิชาเราจะมีดนตรีอยู่สี่รูปแบบ
ครับ
นะครับมีอันแรกคือดนตรียามเช้า นะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีพยาบาลไปเล่นเครื่องดนตรีไทย
อันนี้ทุกเช้าเหรออาจารย์
นะครับ ไม่ทุกเช้าครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
ครับ อันที่สองคือดนตรี เพื่อบำบัด
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ที่ทราบนะครับ ถัดไปเป็นดนตรียามว่าง
อืม
อันนี้บางครั้งอาจารย์หรือว่าแพทย์ประจำบ้าน นะครับเมื่อว่างแล้วก็มีเวลาเพียงพอเขาจะมานัดซ้อมดนตรีกันร้องเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงนะครับและสุดท้ายก็คือดนตรีเพื่อการแสดง ดนตรีเพื่อการแสดงเราก็จะมีการกำหนด บทเพลงที่จะใช้แสดงระยะเวลาแล้วก็ การการเขาเรียกว่าไฮไลท์ในแต่ละการแสดงแต่ละชุด
ว่าจะมีอะไรบ้างมีโชว์อะไรพิเศษหรือ
ว่าจะมีอะไรบ้าง
อืม
เปล่าอย่างเงี้
ใช่ครับ
ครับ
ยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราทำการบำบัด โดยไม่มีการแสดงเนี่ยก็อาจจะ ไม่มีผู้รับรู้ ในเรื่องของการให้บริการเหล่านี้และผู้ป่วยเองบางครั้งเขาก็อยากจะแสดงศักยภาพ นะครับว่าเขายังมี มีจุดที่เขาสามารถจะทำได้อยู่
ครับ
เด็กเด็กเหมือนเด็กพิการนะครับ
ครับ
เขาจะรู้สึกดีใจมากถ้าสมมติเขาได้มีการแสดงออก นะครับแสดงให้ ผู้ที่เราอย่างเราเราที่ไม่พิการเนี่ยเห็นว่าเขายังทำได้นะ
มีความสามารถมีเวทีของตัวเอง
มีความสามารถ
ครับ
ครับ
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์มีการประเมินว่าคนที่เล่นดนตรีไปเนี่ยนะมีผลดีกับจิตใจและก็ร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยมากน้อยเพียงใดเนี่ยได้มีการประเมินพวกนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับคราวนี้เราเราเรามีการทำวิจัยร่วมด้วย
ค่ะ
นะในในในโปรเจกต์อันนี้นะครับ
อืม ครับ
คือเรามีการเก็บข้อมูล ก่อนระหว่างแล้วก็หลังให้โปรแกรมดนตรีบำบัด
ครับ
นะมีการเก็บข้อมูลตั้งแต่
ค่ะ
การวัดอาการเกร็งนะครับองศาการเคลื่อนไหวของแขนและขาการทรงตัว
ครับ อืม ครับ
ความจุปอดอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นตัวจับวัดทางทางกายภาพ
ครับ
อืม
แล้วก็เราเพิ่ง ประมาณเดือนกุมภาที่จะถึงนี้เราจะประเมินครั้งที่สอง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ววัดความแตกต่างระหว่างก่อนและหลัง
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ก่อนเข้าโปรแกรมและหลังเข้าโปรแกรมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เราจะดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ครับ
ครับซึ่งซึ่งผลตอบรับของผู้ป่วยเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องเข้าไปสอบถามใช่ไหมฮะว่าจะเข้าร่วมโปรแกรมหรือเปล่า
ใช่ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเสียงตอบรับเป็นไงบ้างฮะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะต้องการนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะต้องการ
ที่จะเข้าร่วมในในโปรแกรมต้องมีการพูดคุยกับผู้ปกครองผู้ป่วยเองผู้ปกครองด้วยใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ ครับ
ลักษณะของการบำบัดจะเป็นหนึ่งสองสาม
ก็มี ครับ
อืม
ก็จะนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูล
ครับ
กับผู้ป่วยและญาติครับ
ครับอยากให้อาจารย์เล่ากรณีเคสที่ประสบผลสำเร็จเหมือนในโครงการนี้นะที่อาจารย์ประทับใจมาสักหนึ่ง หนึ่งเคสได้ไหมอาจารย์ครับ
ก็ เคสอย่างที่เด็กเมื่อกี้ที่ที่ที่อยู่ใน วี ที อาร์ นะครับ
ครับ
เคสนั้นตอนแรกที่ผมไปที่โรงเรียนศรีสังวาลเนี่ย
ครับ
เขาพยายามเขามีความพยายามที่จะเล่น เล่นคีย์บอร์ด แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นเพลงที่ที่
อืม
ที่มันจบเพลงนะครับ
ครับ
อพอเขาเล่นให้เราดูโดยใช้ปากเนี่ยเรารู้เลยว่าเด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดา
อืม
อืม
นะครับเสร็จแล้วพอเรามีการทดสอบเรื่องความความสามารถทางด้านดนตรีเช่นให้เขาเคาะตามจังหวะที่เรากำหนด
ครับ
นะครับแล้วก็ ให้เขากด ในลักษณะที่เรากดก่อนแล้วให้เขาเขากดคีย์บอร์ดตามเขาทำได้ด้วยปาก
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็
อืม
ก็ผมเองก็รู้สึกประทับใจนะ
ครับ
และเด็กเด็กเขาพยายามมากที่จะเล่นให้จบเพลงซึ่งตอนนี้เขาก็เล่นได้หลายเพลงแล้ว
อืม ครับ
นะแล้วก็แต่ละเพลงที่เขาบรรเลงก็ ก็เป็นเพลงที่ไม่ง่ายด้วย
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าเขาแม้จะพิการทางกายนะครับแต่ว่า
ใจสู้
ใจเขาสู้ และความสามารถทางด้านดนตรีนี่เขาผมคิดว่าไม่ด้อยกว่า บางคนเลยซึ่งถ้าผมคิดว่าถ้าแขนหรือขาเขาขยับได้เนี่ยเขาน่าจะ เป็นนักดนตรีได้
ครับ
ครับ
โครงการต่อไป
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับดนตรีบำบัดนี้อาจารย์คิดว่าจะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะทำอะไรบ้างครับ
ก็นอกเหนือจากการ ทำวิจัยนะครับการ วัดตัวแปรต่างๆที่เราเราเรากำลังทำวิจัยอยู่เนี่ย เราก็จะมีการขยายผลในเรื่องของการเปิดอาจจะให้บริการกับ ผู้ป่วยนอกรวมทั้งถึงคนปกติด้วย
อืมน่าสนใจนะฮะ
ก็แวะเข้ามา
นะอันนั้น
ครับ
แล้วก็อนาคตนี่
แล้วก็ จัดโปรแกรมไปกลับไปทำต่อที่บ้าน
ใช่
ติดตามอาการนี้ใช่ไหมคะ
ครับอนาคตเรายังจะมองถึงว่าการวิเคราะห์เรื่องเสียงในความถี่ต่างๆนะครับช่วงความถี่ต่างๆมีผลต่อสมองในส่วนไหนบ้าง
อ
เพราะว่าใน
ืม
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยมันก็มีวิจัย ลงลึกถึงขนาดว่าใช้ความถี่เท่านี้
ครับ
ส่วนผสมของทำนองแบบนี้
ค่ะ
ทำให้เกิดการกระตุ้นสมองส่วนนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเรา เราสามารถ ให้ดนตรีมีความจำเพาะได้ถึงขนาดนั้นเนี่ย เราอาจจะใช้รักษาเป็นเฉพาะโรคด้วยด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
มีคนสนใจในส่วนของดนตรีบำบัดนี่นะ
เยอะ
ติดต่อที่ไหนยังไงฮะอาจารย์ครับ
ก็ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ หก เก้า สี่ หกโทษนะครับศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ หก
ตะกี้สามสามสี่เจ็ดนะฮะ
สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดครับ
ครับหรือที่ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ หกถึงเจ็ด
ต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางอาจารย์เพื่อที่จะประสานเรื่องของดนตรีบำบัดนี้ได้
ครับจริงๆเรามียังมีความต้องการเรื่องของเครื่องดนตรี
อ๋อ
โอ้ด้วย
ดนตรีจะเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแล้วก็ได้นะครับแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
เป็นเครื่องดนตรีไทยหรือสากลก็ได้
ครับอาจารย์อาจจะฝากทางท่านผู้ชมว่า ท่านใดที่สนใจจะ ร่วม
ร่วมบริจาคเครื่องดนตรีก็เชิญได้นะครับ
ครับ ครับ
ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่ามีบางท่านเขาเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วหลายๆอย่างอยากจะมาร่วมแจมเป็นวิทยากรด้วยนี่ได้ด้วยไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับยินดี
ครับ
อืม
เลยครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะ ถือว่าเป็นการฉลองปีใหม่
ค่ะ
สองห้าห้าสาม นะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็มีประกาศจากมหาราชนครเชียงใหม่เรื่องของการลงทะเบียนตรวจล่วงหน้าโดยระบบออนไลน์นะครับอันนี้ก็เพื่อให้เกิดความรวดเร็วคล่องตัวในการรับบริการตรวจรักษาณโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ทางมหาราชนครเชียงใหม่จึงจะทำการลงทะเบียนตรวจล่วงหน้าออนไลน์นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับนั่นคือเรื่องราวของมูลที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนมูลที่โรงพยาบาลสวนดอกเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับหอผู้ป่วยหนักห้อง ไอ ซี ยู นะครับอาคารเฉลิมพระบารมี รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด สอง นะครับและเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับเด็กน้อยในวันเสาร์นี้ก็คือเรื่องราวของวันเด็กแห่งชาตินะครับขอเชิญร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับวันเสาร์ที่เก้านี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงณบริเวณอาคารเรียนรวมและบริเวณลานจอดรถใต้ต้นจามจุรีคณะแพทยศาสตร์มชหลากหลายความรู้หลากหลายความบันเทิงแล้วก็ขนมต่างๆมากมายนะครับก็ติดตามกันได้ในวันเสาร์นี้ที่คณะแพทยศาสตร์มชนอกเหนือจากจะมาที่ช่องสิบเอ็ดแห่งนี้แล้วนะครับครับวันนี้เวลากับทางรายการคุยกับหมอสวนดอกต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะครับแล้วก็คุณวิลาสินีและคุณอรุโนไทยด้วยนะครับวันนี้เวลากับทางรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ